สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวพาพี่สาวไปด้วยในเดทแรก เจอค่าอาหาร หนึ่งพันสามร้อย ผู้ชายให้ สามร้อย ข้องใจควรไปต่อไหม เป็นโพสต์ที่ถูกพูดถึงไม่น้อยจากกลุ่มกระทู้พันทิปใน Facebook กรณีหญิงสาวรายหนึ่งมาโพสต์ปรึกษาปัญหาความรัก หลังมีเดทแรกกับคนคุยใน Facebook ที่คุยกันมาสองเดือนโดยเธอไปกับพี่สาวนั่งร้านอาหารด้วยกัน ผู้ชายดูอิดออดตอนเช็คบิล เจอค่าอาหาร หนึ่งพันสามร้อย บาท เขายื่นเงินมาสมทบ สามร้อย บาท ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ โดยเรื่องราวทั้งหมดมีดังนี้ คุยกันทาง Facebook สอง เดือน เดทแรกนัดเจอกันร้านอาหาร ค่าอาหาร หนึ่งพันสามร้อย ตอนเช็คบิลผู้ชายเหมือนนั่งอิดออด รอเราเรียกเช็คบิล รอเราจ่าย พอเราควักเงินจ่ายจึงเขายื่นมาให้ สามร้อย ประมาณว่าสมทบ เราไปสองคนพี่สาวนะ เพราะไปเจอครั้งแรกไม่กล้าไปคนเดียว และคนชวนนั่งร้านอาหารคือเรา เพราะไม่รู้จะนั่งคุยที่ไหน ผู้ชายเขาเฉยๆแต่ก็ไม่ขัด และตอนสั่งอาหารมาเขากินน้อยมาก เหมือนแค่นั่งรอเรากับพี่สาวกินผู้ชายที่เป็นแบบนี้ในเดทแรก เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้คะ ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงเราทุกครั้งหรอก ถ้าสนิทมากขึ้นมีเดทครั้งต่อๆไป เราต้องช่วยหารอยู่แล้ว แต่นี่เดทแรกอ่ะ เขาต้องดูใจกว้างสักหน่อยไหม เรื่องไม่มีเงินคงไม่ใช่ เพราะโปรไฟล์ก็ดูดี คงขี้เหนียวมากกว่าไหม หรือเราหวังมากไปเองกับคนที่คุยแค่สองเดือน ตอนคุยก็ดูเขาชอบเรานะ และคอคุยเห็นหน้าก่อนมาเจอแล้วส่วนตัวเรายังไม่ได้ชอบเขามากมายนะ พอมาเจอเขาเป็นแบบนี้เลยไม่โอเคไปใหญ่ คิดเห็นอย่างไรกันคะกับเดทแรกที่เราเจอ หรือเขายอมจ่ายช่วยมาบ้างก็ดีอยู่แล้ว แต่เราก็ยังค้างคาใจว่ามันไม่ควรจะเป็นเดทแรกที่เพิ่งเจอไหม หรือเพราะที่เคยเดทกับคนเก่าๆ เราไม่เคยต้องจ่ายเอง เขาใจแคบหรือเราใจแคบที่รู้สึกไม่ดีกับเขาคะ ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า หกร้อย คอมเมนต์โดยความคิดเห็นมีหลายแง่มุม ทั้งที่มองว่าเดทแรกไม่ควรเอาคนอื่นไปด้วย ถ้าสามคนไม่เรียกเดท แต่เรียกประชุม ถ้าระแวงไม่ควรไป ผู้ชายจะคิดว่าพาคนอื่นมากินฟรีหรือเปล่า ที่เขาช่วยออก สามร้อย เขาอาจจะไม่โอเคกับทางเราเหมือนกันไหม อาจจะคิดว่าทำไมต้องจ่ายในส่วนของคนอื่นด้วย ทั้งที่เขาไม่ค่อยได้กิน แต่อีกด้านก็มองว่าเดทแรกผู้หญิงต้องระวังตัวก็ถูกแล้ว เพราะภัยอันตรายของผู้หญิงมีอยู่รอบด้านบางก็ว่าผู้ชายอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินควรดูกันไปก่อน เพราะแค่ครั้งแรกอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แต่อีกด้านก็มองว่าควรพอแค่นี้ เพราะแค่เดทแรกผู้ชายก็ดูขี้เหนียวและใจแคบแล้ว อย่างน้อยก็ควรจะหารสามไหม บางก็ว่าเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน เจ้าของโพสต์ควรตัดสินใจด้วยตัวเอง และเชื่อเซนส์ของตัวเองดีกว่า นอกจากนี้เจ้าของโพสต์ยังได้เข้ามาคอมเมนต์อธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าเธอได้แจ้งก่อนแล้วเรื่องที่พี่สาวจะไปด้วยและยังมีพฤติกรรมของฝ่ายชายที่ทำให้เธอรู้สึกสะดุดอีกดังนี้ทุกคนคะเรื่องชวนพี่สาวไปเราแจ้งเขาก่อนแล้วนะคะเขาก็บอกว่าไม่ติดอะไรและเรื่องเราไม่ตรงปกไหมเรากับเขาโทรคอลกันมาสองเดือนแล้วเหตุที่ทำให้เราคิดว่าเขาขี้เหนียวหรือเปล่าเพราะเราสังเกตเห็นเขามองเรากับพี่สาวตั้งแต่หัวจรดเท้ามองเหมือนพิจารณาว่าเราแต่งตัวแบบไหนและพอคุยกันสองสามประโยคเขาก็พูดว่านึกว่ามารถเก๋งสถานที่นัดเจอคือริมทะเลเราเลยเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเพราะอยากขับรถกินลมพอเขาทักแบบนี้เราเลยคิดว่าเหมือนว่าเขาอยากรู้ว่าเรามีรถยนต์ไหมเราคิดมากไปหรือเปล่าไม่รู้แต่เหตุการณ์หลายอย่างทำให้เราคิดว่าเขาก็มองเราที่ภายนอกว่าเราแต่งตัวดีไหมมีรถขับหรือเปล่า ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ดอท คอม ขอบคุณครับ